ค่ะทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมที่ช่องของแอนอินดี้เกษตรสร้างชีพนะคะวันนี้แอนจะพามาดู การนำปุ๋ยขี้ไก่มาใส่ที่เราเตรียมดินไว้ปลูกสำหรับปลูกแตงนะคะเราต้องนำปุ๋ยขี้ไก่นะคะนี่คือปุ๋ยขี้ไก่ค่ะอ่า อ่า อันนี้นะคะปุ๋ยขี้ไก่เราก็จะเอาไปไว้ที่แปลงตรงนั้นนะคะที่เราเตรียมไว้ที่จะปลูกแตงกวานะคะ อ่าเรามาทำกันเลยค่ะ อ่าลงค่ะเด็กๆอ่าเด็กๆลงไปรอตรงนู้นเลยค่ะอ้อมลงไปรอตรงนู้นเลยค่ะ นะคะเราก็ทำกันเลย นี่นะคะคนงานของเราค่ะ กิจกรรมนี้ก็จะฝึกเด็กๆในครอบครัวนะคะให้รู้จัก มีความรับผิดชอบนะคะให้รู้จักช่วยงานที่บ้านนะคะ เลิกเรียนมาก็จะพาเด็กๆทำอย่างนี้นะคะ อย่างนี้นะคะเป็นการสร้างอาชีพให้เด็กๆแล้วก็ฝึกความอดทนด้วยนะคะ อย่างนี้ค่ะ พอเราได้ปุ๋ยขี้ไก่แล้วนะคะเราก็ จะเอามาไว้เป็นจุดอย่างนี้นะคะ จุดอย่างนี้ นี่ค่ะ จุดอย่างนี้ ให้เต็มพื้นที่เลยนะคะที่เราเตรียมดินไว้ เพื่อที่เราจะให้รถมาไถนะคะ ค่ะ นี่ค่ะ ที่เราเตรียมไว้อย่างนี้ก็เพราะว่าเราจะหมักดินไว้ก่อนปลูกนะคะเพื่อที่ ดินของเราก็จะได้ไม่เค็มนะคะจะได้ลดความเป็นกรดได้นะคะเราก็จะได้ปุ๋ยหมักนะคะเราไม่ควรที่จะเอาปุ๋ยขี้ไก่สดๆแล้วมาหว่านก่อนปลูกเลยนะคะ มันจะทำให้ดินเราเค็มนะคะ เราควรที่จะหมักแล้วก็ตากดินไว้ก่อนนะคะวันนี้แอนก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะฝากทุกท่านกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้แอนในการทำคลิปต่อไปนะคะขอบคุณค่ะ